เกมโยกังนะครับรีวิวเลย เป็นเกมที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครที่ทำอะไรแบบนี้นะ วิ่งไปติดคือเวลากดวิ่ง auto ตาม quest เนี่ยแม่งจะเดินโง่ไปเลยตรงๆเกมมุกคู <laughs> เดินโง่ไปตรงๆแล้วก็ติดหินติดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ไม่มีหลบไม่มี อะไรเลยมึงทำในเกมเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย และคือแบบ โหมดขายของขายด่วนโอ้เหมือนสะดวกสบายไม่ใช่ แล้วทำไมกูเลือกไอ้พวกเหี้ยนี้ไม่ได้กูอยากขายเหมือนกันเนี่ยกูก็งงเหมือนกันกูต้องมากดไอ้เหี้ยเกมขายของนั่งฟาร์มเฝ้าจอต้องมากดขายของเดี๋ยวกระเป๋าเต็ม <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว โยกังชื่อนี้ไม่มีผิดหวังไอ้สัตว์ มันมีซื้อของ auto มันต้องเติมบัตรหรือเปล่าเออเสียตังค์อีกดิเห็นแล้ว เติมยาซื้อยา auto เนี่ยขาย auto ก็เหมือนกัน ขาย auto ก็เติมตังค์ไง เนี่ยเติมตังค์อีกเอาหมดทุกดอก กูเติมไปแล้วเหมือนกันกูเติมไปเราเติมเท่าไหร่นะ400แต่มันไป400นี่ถ้าคุณมองจอบนผมก็คืนทุนไปแล้วแหละ400น่ะแต่เกมมันก็เหี้ยเกินอ่ะเหมือนเปิดมาแบบว่า เอาเงินอ่ะเหมือนเปิดมาเอาเงินแล้วเดี๋ยวก็ปิดอ่ะไอ้เหี้ยมึงว่าไหมกูว่างั้นแหละเปิดมาเอาเงินแบบว่า 4-5 แสนอ่ะ กูว่าคนเติมไม่เยอะหรอกเกมส้นตีนแบบเนี้ยแล้วมันเสียตังค์ทำโฆษณาเยอะด้วยนะ จ้างดารา กูว่าไม่คุ้มหรอก ใครจะไปเติมไอ้เหี้ยถ้าเป็นสมัยแบบ20 ปีก่อนอ่ะ ได้อยู่ คนเติมอ่ะได้อยู่ ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยใครเติมว่าใครเติมใครจะใส่ไปเป็นแสนเป็นล้านมั่งใครจะเติมเพื่อเอาที่หนึ่งของยุทธภพมั่งกูอยากจะเห็นถ้าเติมเกมนี้ไปเติมเกมอื่นที่มันเป็นเกมสมัยนี้ดีกว่าไหมเหลือเกมนี้มันเหลือกูเล่นไปเถอะกูเล่นเฉยๆกูเล่นเอาคอนเทนต์อย่าไปอะไรกับกูมากเวลากูเล่นเนี่ยนั่งเล่นเล่นรันเทนอยู่ เล่นจะได้ไม่ใจจดใจจ่ออยู่กับกราฟไอ้เหี้ยแม่งมันโลกเอาฝากไว้คนที่สนใจจะเล่นโยกังนะ ไปรอเล่นเกมอื่น สาธุ